สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกห้าเจ๊นุ๊กได้ให้เลขเน้นนะครับ เก้า ห้า หก สองตัว ห้า หก นะครับ ส่วนใครจะกลับเล่นเป็น เก้า หก ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดี ปังๆ รวยๆ ถูกรางวัลใหญ่กันนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ